แถวนี้หลังที่สองเนี่ยนะหลังนี้โดนหลังนี้โดนอีกอ้าวหลังนี้โดนหลังนี้โดนอีกท่านผู้ชมหลังนี้ก็ยังไม่ยังอยู่เลยท่านผู้ชมเลยครับโอ้โห สุดยอดอีกแล้วท่านผู้ชมเลยครับ วันนี้มายามหนูด้วยกันนะท่านผู้ชมนะเมื่อเย็นนี้ใส่ไว้10หลังนะครับผมเนี่ยมาข้าวเนี่ยข้าวไม่โตผมนะพอดีว่าเจ้าของนาเขาแบบว่าเขาบอกว่าหนูมันกัดข้าวเยอะผมเนี่ยอ่ะวันนี้มากับลูกสาวนะผมเนี่ย ลูกสาวน้อยผมเนี่ยไปวันนี้เดี๋ยวเราดูกันเลย มันจะมีตัวไหมนะฮะไปลุยกันวันนี้ช่างลงมา10หลังนะผมมาลองดูกัน ตรงนี้นะตรงนี้2หลังนะผมมา ลองดูที่มันจะมีตัวไหมนะผมเนี่ย <laughs> มันมีรอยคนหาเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะมันมีรอยนี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ยดูมานี่นี่ท่านผู้ชม รูก็มองดูมันมีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะผมไปเนี่ยหลังแรกนะผมเนี่ยตรงนี้เลยนะ หลังแรกเป็นไงท่านผู้ชมเนี่ยนี่นี่นี่ท่านผู้ชม หลังแรกยังไม่ออกนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสองสองตรงไปตรงไป นี่ฮะมาหลังแรกไม่โดนผมหลังที่สอง หลังที่สองอยู่นี่นะ หลังที่สองยังเงียบนะผมนี่ฮะนี่เลยไปดูต่อฮะมาดูคันนี้กันบ้างนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่นี่ท่านผู้ชม คันนี้ช่างลงไว้5หลังนะผมนะแล้วก็คันฝั่งนู้นนะผมนะ3หลังนะผมลุ้นกันหลังแรกคันนี้นะผมนะคันนี้5หลังนะอ่ะมา ลองดูกัน มา มีตัวไหมนะผมเนี่ย <laughs> มาลุ้นเลยลุ้นเลยตรงไหนเนาะแถวๆนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะ มา หลังแรกอยู่นี่นะผมเนี่ย มันมองดูมันฝนมันตกด้วยผมเนี่ยมันมองยากผมนะหลังแรกยังไม่ลั่นนะผมเนี่ยไปหลังที่สองอะ มา หลังที่สองอยู่นี่ผมเนี่ย หลังที่สองก็ยังเงียบเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ไปดูต่อฮะ คันนี้5หลังนะผมนะดูไป2หลังแล้วนะ มา หลังที่สามอยู่แถวนี้นะนี่นี่นี่ท่านผู้ชม หลังที่สามก็ยังเงียบเลยท่านผู้ชมหนูออกดึกหรือเปล่านะผมมา ไปดูหลังที่สี่ละอีก2หลังสำหรับคันนี้นะผมมา ดูลุ้นกันเลยนะ มันจะมีออกไหม มีออกไหมมีออกไหม เดี๋ยว ช่างว่าช่างใส่ไว้ มันมีกลางนะมันมีกลางอันนาอยู่อันเนี้ยเดี๋ยวหลังนี้หลังนี้นี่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 ท่านผู้ชม หลังนี้ก็ยังไม่ออกผมนะมันมีรอยกัดอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมหลังที่สี่ผมมา หนูไม่ออกนะผมเนี่ยแสดงว่าหนูออกดึกเหมือนกันนะเนี่ยผมว่า มา หลังที่ห้าหลังนี้ เงียบเลยท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะผมคันนี้นะผมเนี่ยอีก3หลังผมเนี่ย <laughs> วันนี้หนูออกดึกแน่นอนเลยท่านผู้ชมเนี่ยไปลองดูกัน3หลังฝั่งนี้นะผมมีตัวไหม มีตัวไหมมีตัวไหมมีตัวไหมหลังแรกผมเนี่ย หลังแรกยังอยู่เลยท่านผู้ชมเนี่ย มันมีตัวไหมเนี่ยมันมีตัวหนูไหมเนี่ยท่านผู้ชมไปดูต่อฮะ มา ช่างก็จำไม่ได้นะผมเนี่ยมันน่าจะอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมอ้าวนี่ท่านผู้ชมโดนแล้วนะ นี่ครับผมนี่ครับมา ไหนท่านผู้ชม ไม่มาโดนหลังนี้นะครับผมนะหนูไม่โตนะครับผมนะเฮ้ย เป็นไง นี่ฮะนี่ฮะ หนูเล็กนะครับผมเนี่ยหนูไม่โตท่านผู้ชม <laughs> โดนหลังที่9นะผมเนี่ยช่างว่านะมันต้องจะออกดึกแน่นอนเลยท่านผู้ชมมาดูหลังที่9โดนแล้วนะครับผมเนี่ยมากับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าผมเนี่ยมานี่เลยท่านผู้ชมขึ้นแบบนี้นะผมเนี่ย นี่ฮะ เป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่ฮะ น้ำหอมช่างสายล่านะผมนะฉีด2ทีฮะ1 2นี่ครับมา ดักมานี่เลยฮะนี่ หลังที่9นะครับผมเนี่ย <laughs> ฝ่าจะได้ตัวผมมาอีกหลังหนึ่งท่านผู้ชมแถวๆนี้นะไม่ไกลแล้วครับผมมา แถวๆนี้แถวๆนี้อีกหนึ่งหลังนะผมหลังนี้เป็นไงหลังนี้ท่านผู้ชมหลังนี้ลั่นท่านผู้ชม เฮ้ย หลังนี้ลั่นแต่ไม่โดนท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี่ท่านผู้ชมลองดู ซัดเข้าไปดินท่านผู้ชมเนี่ยมองดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้ งับดินเฮ้ยพลาดรุนแรงเลยท่านผู้ชมเนี่ย แม่แสดงว่ามันมาหลังกลับหรือเปล่านะผมเนี่ยไม่โดนอะไรเลยสำหรับค่ำคืนนี้ผมนะลั่น2หลังนะผมเนี่ยได้1ตัวหลุด1ตัวหลุดหลังที่10นะผมเนี่ยแสดงว่าหนูออกดึกนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าผมโอเคฮะยำหนูกันตอนเช้าต่อนะผมเนี่ย <laughs> เมื่อวานนี้หนูออกตัวเดียวเองท่านผู้ชมแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกมาอีกนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ <laughs> ฝนตกมาอีกไม่รู้ว่าหนูมันจะออกหรือเปล่านะมองรอยนะมันมองยากนะผมนะช่วงนี้ครับผมนะฝนมันตกมันชะรอยหมดนะแต่ว่าเราจะลองดูเผื่อมีตัวนะฮะเผื่อ ไม่รู้ว่าหนูมันย้ายหรือเปล่านะผมเนี่ยฮะมานี่ฮะสองหลังแรกท่านผู้ชมมาลองดูสิ มันจะมีตัวไหมท่านผู้ชม มาหลังแรกครับผมนี่ฮะมันจะมีตัวไหมนี่ฮะไม่มีครับผมหลังแรกฮะหลังสองอะหลังสองตรงนี้มีไหมหลังสองหลังนี้หลังนี้หลังนี้เฮ้ยหลังนี้ลั่นแน่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยพลาดท่านผู้ชม มันเข้าอีท่าไหนวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวมีรอยไหมเนี่ย ไม่มีรอยด้วยอะท่านผู้ชมเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันมีตัวนะผมเนี่ยแต่ลั่นไม่โดนสงสัยเข้าหลังกลับครับผมเนี่ยแม่พลาดเลยเมื่อคืนไม่ออกนะครับผมเนี่ยไปเอาไปดูต่อฮะตรงนู้นนะผมเนี่ยอีก8หลังไปลุยผมเรามาดูคันนี้กันบ้างนะคันนี้5หลังนะครับผมเนี่ย <laughs> มาลองดูกันมันจะมีตัวกันไหมนะท่านผู้ชมเนี่ย ตรงต้นไม้เนี่ยนะท่านผู้ชมช่างใส่ไว้นะ มา ลองดูสิมันจะมีไหมนะดูนะน้ำขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะมาหลังแรกผมมันจะมีตัวอยู่แถวนี้ไหมหลังแรกไม่มีท่านผู้ชมเนี่ยฮะเวลามองเนี่ยมันมองยากนะครับผมนะมันน้ำมันเปียกหมดแล้วมันเป็นรูขุดเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมมาดูกันเดี๋ยวผมพาดูนะหลังที่สองช่างใส่แถวนี้นะท่านผู้ชมอ้าวโดนนั่นไงท่านผู้ชมนี่ครับอ้าวมาคืนไม่ออกนะครับผมนี่ฮะตัวไม่โตนะครับผมนะตัวน้อยๆนะเนี่ย <laughs> นี่ฮะรูหน้าเขานะผมเนี่ยโอ้โหโอ้มดท่านผู้ชมนี่ฮะ แต้มแรกเช้านี้มาแล้วนะครับผมนี่ครับเฮ้ยใช้ได้ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวช่างพาดูนะตรงนี้ มา เดี๋ยวหลังที่ สองไปแล้วนะท่านผู้ชมหลังที่สามอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวลองดูดิหลังที่สามเนี่ย เงียบๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย หลังที่สี่ไป ทางพาดูนะทางใส่ไว้ตรงเนี้ย <laughs> ใส่ไว้ติดๆกันเลยผมนะมันหากินทั่วไปหมดนะท่านผู้ชมมา หลังที่เท่าไหร่ละหลังที่สามดูหลังที่สี่นะ หลังที่สี่ช่างเอาไว้ตรงไหนวะเนี่ย มันน่าจะอยู่แถวๆกลางนานะนี่หลังที่สี่ หลังที่สี่แล้วผมนะมันมีรอยกัดนะผมนะตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ยหลังที่สี่ผมมา หลังที่ห้าต่อนะ แถวๆนี้นะหลังที่ห้าหลังที่ห้าหลังที่ห้าอยู่นี่ครับผมไม่มีตัวท่านผู้ชมนะแสดงว่าหนูอยู่ตรงจุดนี้บางทีมันย้ายไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยมาเดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นอีกสามหลังผมไปฝั่งนี้กันต่อนะท่านผู้ชมนะฝั่งนี้สามหลังนะครับผมมาเมื่อคืนนี้ตรงนี้ลั่นไปอยู่นะท่านผู้ชมนะฮะเมื่อคืนนี้ลั่นอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเฮ้ยเช้านี้ลั่นไหมอะลั่นไหม อ้าวนี่โดนท่านผู้ชมเอ้า แต่ว่าท่านผู้ชมโดนเมากลับเลยท่านผู้ชมไปไม่เป็นเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอจัดการฮะ เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยดูตัวท่านผู้ชมเลยครับ <laughs> หลังแรกฝั่งนี้ไม่ผ่านผมนะไปดูต่อดูต่อดูต่อแถวแถวนี้แถวแถวนี้แถวนี้หลังที่สองเนี่ยนะหลังนี้โดนหลังนี้โดนอีกอ้าวหลังนี้โดนหลังนี้โดนอีกท่านผู้ชมหลังนี้ก็ยังไม่ยังอยู่เลยท่านผู้ชมเลยครับโอ้โห สุดยอดอีกแล้วท่านผู้ชมเลยครับ เอาไม่เหลือท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะท่านผู้ชมเลยครับมาเรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้โหตัวนี้ก็ไม่เล็กนะครับผมเนี่ยโอ้แจ๋วท่านผู้ชมไปสำหรับผลงานนะครับผมเนี่ย ผลงานเมื่อคืนนี้ลั่น6นะครับผมเนี่ยลั่น6ได้4ตัวผมหลุดไป2นะฮะ <laughs> สงสัยหลุดนี่เข้าหลังกลับแน่นอนท่านผู้ชมเนี่ยดูตัวนะครับผมนี่ท่านผู้ชมโอ้โหอย่างใหญ่เลยท่านผู้ชมนะดูมือผมกับหนูนะท่านผู้ชมตัวนี้โลฝ่าแน่นอนนะผมนะตัวนี้จะไซส์เกือบโลนะตัวนี้ไซส์น้อยนะครับผมนี่เลยท่านผู้ชมสำหรับอุปกรณ์นะผมเนี่ยอุปกรณ์กับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าผมนะตัวนี้จะเป็นงานเชื่อมอาร์กอนนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะนี่เลยท่านผู้ชมงานเชื่อมเนียนๆแบบนี้เลยนะผมนะด้านล่างจะเป็นเกลียวแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่ฮะกันเหยื่อหายได้เลยนะผมนะติดเลยนะผมสำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ นี่เลยน้ำหอมดักหนูช่างสายล่านะครับผมนะนี่เลยท่านผู้ชมตัวเรียกหนูให้เข้าเหยื่อผมนะสนใจนะผมสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ